อินทรีคู่อยู่รังยังยอดไม้ จิ้งจอกได้โพรงอาศัยโคนพฤกษา ต้นเดียวกันต่างมีลูกผูกพันมา วันหนึ่งหมาออกหากินหนทางไกล ดูแลตัวเองดีๆนะลูก ครับแม่
ล่าปากละ
ทิ้งลูกไว้อินทรีไม่เฉียวชาแม่ ลอกลักคาบขึ้นรังยอดไม้ใหญ่ หมายจะให้ลูกตัวกินทันใด หมาแปลกใจเมื่อกลับถึงทับตัว เห็นลูกหายได้ยินแต่เสียงร้อง ก็รู้ช่องอินทรีที่คิดชั่ว ลักลูกไปจึงตะกายคนไม้รัว อ้อนวอนขอลูกตัวคืนแก่ตน แม่จ๋า
โอ้ได้โปรดปล่อยลูกข้าเถอะ
นกอินทรีถือดีอยู่สูงกว่า คิดว่าหมาทำร้ายไม่ได้ผล จึงอูหังก้าวร้าวโดยแยบยน โอ้ตามคำวอน
อยากช่วยลูกเจ้าก็ขึ้นมาเอาสิ
น้อย
แม่จิ้งจอกโกรธาพยาบาท
เนี่ยเดี๋ยวรู้สึก
คิดพิฆาตวิ่งไปคาบคดไม้ขอน ที่ชาวป่าจุดทิ้งไว้ในดงดอน มาสุมฟอนรมรังอินทรีพาน อินทรีใหญ่ถูกไอไฟร้อนกลัวรังไหม้เกรงลูกถูกเผาผลาญ จึงสละละพยศในสันดาน รับว่าพานคืนลูกให้แต่โดยดี
ยอมแล้วจ้า
นิทานสอนให้ผู้ใหญ่จงเพื่อแผ่ อย่ารังแกผู้น้อยด้อยศักดิ์ศรี ถ้าเขาโกรธพยาบาทอาทวี ช่องทางที่ให้ร้าย